พืชที่เราปลูกไว้นะคะ ทุกคนมีปัญหาใบเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่เป็นต้นผักปลังนะคะ เนี่ยค่ะ ผักปลังค่ะ ต้นข้างๆไม่เจอปัญหาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยใบเหลืองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่ก็เป็นปัญหาของต่ายนะคะ ที่กำลังเจอในตอนนี้ค่ะ ต้นมะเขือเปราะนะคะ ที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบใบนะ เริ่มมีปัญหาค่ะ เป็นเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราเจอปัญหานี้เราก็ต้องรีบจัดการนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ต่ายเจอปัญหาเรื่องใบเหลืองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะ มาแก้ปัญหาพวกพืชใบเหลืองนะคะ พืชแคระแกรนไม่เจริญเติบโตนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ต่ายเชื่อว่าหลายๆคนที่ปลูกพืชปลูกผักอยู่แล้วอาจจะเจอกันอยู่มากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีสูตรดีๆ สูตรเด็ดๆนะคะ มาแนะนำกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือนางเอกของเราเลยก็คือน้ำหมักขี้วัวค่ะ ตัวนี้นะคะต่ายทำเก็บไว้ในถังนะ เวลาจะใช้ก็จะมาตักใส่แก้วแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เอาไปนะคะ หนึ่งแก้วแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งในน้ำหมักขี้วัวตัวนี้นะคะ ก็จะมีไนโตรเจนสูงค่ะทุกคน ซึ่งไนโตรเจนนะคะ ที่มีอยู่ในปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวเนี่ย จะช่วยบำรุงให้พืชผักของเราเนี่ยมีใบเขียว มีการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวที่สองนะคะ ที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นผงชูรสนะคะ ต่ายแกะใส่กระปุกไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่ปลูกพืชปลูกผักนะคะ หาเตรียมไว้เลย แยกไว้กับส่วนของครัวเลยนะคะ เราจะได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะ เป็นผงชูรสค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้นะ ซึ่งผงชูรสนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของระบบรากค่ะ จะดูแลเรื่องระบบรากให้รากชอนชัยหาอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ ตัวที่สามค่ะ ก็คือกะปินั่นเองนะคะ วันนี้แต่ตักมาครึ่งช้อนค่ะ ก็พอเราตักมาแบบนี้นะคะ เราก็นำน้ำเปล่ามาละลายเลยนะ ในกะปินะคะ ก็จะมีสารที่เรียกว่าไคโตซานค่ะ มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียม มีแคลเซียมนะคะ จะช่วยกระตุ้นการแตกยอด กระตุ้นการออกดอกได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องใบเหลืองนะคะ วันนี้แต่ก็จะถือโอกาสบำรุงพืชผักไปด้วยเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ วิธีการนะ ตักกะปิมาครึ่งช้อนแกงแบบนี้ แล้วก็ละลายในน้ำก่อนค่ะ อ่า บีบีนะคะ ให้เขา เข้ากันกับน้ำแบบนี้นะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนต่ายก็เตรียมน้ำอยู่ในบัวรดน้ำแล้วนะคะ อ่าซึ่งในบัวนี้เนี่ยมีความจุนะคะ ปริมาณเนี่ยก็ประมาณสิบลิตรค่ะ เททุกอย่างลงไปเลยนะคะกะปิครึ่งช้อนแกงนะ บดบดบี้บี้กับน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตักไปเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ หรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะ วันนี้ก็จะใช้ไปครึ่งช้อนค่ะ อ่า ละลายเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี่เลยนางเอกของเรานะคะ เหมือนที่ต่ายบอกไปน้ำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ เทไปครึ่งแก้วเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ครึ่งแก้วต่อน้ำสิบลิตรนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ต่ายก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นำไปราดรดพืชผักตัวที่มีปัญหาได้เลยค่ะทุกคน มะเขือเปราะค่ะ ตัวที่มีปัญหานะคะ เริ่มมีปัญหาใบเหลืองแล้วนะ เราก็ต้องรีบรดรีบจัดการค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ป้องกันนะคะ ไม่ให้ใบเหลืองของเราเนี่ยลามไปเยอะกว่านี้นะคะ พอเจอปัญหาก็รีบใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะทุกคน ต้นบวบนะคะ เริ่มมีปัญหาเรื่องใบเหลืองแล้วเหมือนกันค่ะ สามารถที่จะรดด้วยสูตรนี้ได้เลยนะคะ ผักปังนะคะ ผักปลังค่ะ เนี่ยค่ะ เจอปัญหานะคะ ต้นแคระแกรนไม่เจริญเติบโตใบเหลืองนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยเช่นกันค่ะ ค่ะ และสำหรับการราดรดด้วยสูตรนี้นะคะ หนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะราดรดด้วยสูตรนี้ประมาณสองครั้งนะคะ แต่ในวันอื่นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวเนี่ยค่ะ น้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ แบบนี้เนี่ยใช้ได้ทุกสัปดาห์เลยนะคะ ใช้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวอย่างเดียว มาผสมกับน้ำประมาณสิบลิตรนะคะ ในหนึ่งวัวรดน้ำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ราดรดได้ทุกสัปดาห์เลยนะคะ แต่ว่าสูตรที่ใช้กะปิผงชูรสแล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวเนี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณสองครั้งนะคะ เพื่อนๆก็ลองแบ่งระยะเวลาการราดรดให้ดีนะ ใครที่เจอปัญหานี้นะคะ สูตรที่ต่ายบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเร่งตัวช่วยนะคะทำให้พืชของเราหายนะคะ หรือว่าหมดจากปัญหาใบเหลืองได้นั่นเองค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะทุกคนเจอปัญหาก็ค่อยๆแก้นะคะ เราไม่ได้ใช้สารเคมี เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจอมันอาจจะไม่ได้หายแบบรวดเร็วนะคะ ค่อยๆแก้ ค่อยๆดูแล ค่อยๆบำรุงนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ